วันนี้มีตัวเน้นเม็ดเดียวให้นะจ๊ะเม็ดเดียวนะตัวเน้นเม็ดเดียวให้ใครรอใครยังไม่ได้เข้าด้อมหนูเปิดให้เข้าด้อมไม่มีค่าใช้จ่ายหนึ่งร้อยคน จบ ตอนแรกหนูว่าจะมาเก็บ <laughs> ค่าเข้าด้อมว่าจะมาจัดโปรค่าเข้าด้อมสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่เอาแล้ว หนูเปิดให้เข้าด้อมไม่มีค่าใช้จ่ายหนึ่งร้อยคนค่ะด้อมไม่มีค่าใช้จ่ายด้อมไม่มีคอชจ ด้อมไม่มีคอชจ โอเคยัง อือ เอา สวัสดี หนึ่งพัน คนดูนะคะใครจะเข้าด้อมแบบไม่มีค่าใช้จ่ายมาตรงนี้หนูให้หนึ่งร้อยท่านนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะแต่เป็นด้อมด้อมนี้ย้ำก่อนนะว่าไม่ไม่ไม่เหมือนทุกด้อมนะด้อมนี้เป็นด้อมไม่มีค่าใช้จ่ายที่หนูดูแลเอง ย้ำว่าเป็นด้อมไม่มีค่าใช้จ่ายที่หนูดูแลเองหนูดูแลเองหนูวางแนวทางเองหนูดูแลเองนะคะด้อมนี้เข้าไปแล้วอยู่ได้ตลอดชีพ ใครยังไม่ได้เข้าด้อม ด้อมนี้นะหนูเพิ่งเปิดวันนี้วันแรกจริงๆอ่ะหนูจะจัดโปร ค่าเข้าสองเก้าเก้าแต่หนูไม่จัดแล้วหนูให้เข้าแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเป็นด้อมที่หนูดูแลเอง เป็นด้อมที่หนูดูแลเอง นะจ๊ะ เป็นด้อมที่หนูดูแลเอง ใครไม่ได้เข้าด้อมมาเลยจ้ะไม่มีค่าใช้จ่ายจ้ะแม่ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะใครไม่ได้เข้าด้อมมาเลยสวัสดี หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนดู ไม่มีค่าใช้จ่ายใครไม่ได้เข้าด้อมมาเลยด้อมเนี้ยหนูดูแลเองหนูวางแนวทางเองหนูดูแลเองนะด้อมเนี้ยหนูวางแนวทางเองหนูดูแลเองไม่มีค่าใช้จ่ายใครอยากเข้าเข้าได้เลยมีตัวเน้นตัวฟันตัวเจาะให้นะจ๊ะเน้นก็จะเน้นแบบเม็ดเดียวนะคะลอลิงรอบที่แล้วใครได้หนูดีใจด้วยนะคะคือหนูไปใต้มาเนาะคือจริงๆอะหนูไปสุราษฎร์หนูไปสุราษฎร์หนูก็เลยเลยไปนครนะคะ แม่ อันเนี้ยหนูหนูเปิดด้อมใหม่ที่เป็นด้อมหนูดูแลเองเนาะคือหลายคนจะรู้ว่ามีมิจฉาชีพมาบินด้อมไป มิจฉาชีพมาบินโดนบินไปหลายด้อมมากด้อมเนี้ยเป็นด้อมใหม่หนูติดบอทแล้วหนูติดบอทแล้วใครเข้าด้อมไปแล้วนะคะ ก็ เพิ่มเพื่อนหนูไว้นะคะเผื่อเวลาแบบว่าเพิ่มเพื่อนหนูหรือเพิ่มเพื่อนแอดมินเอาไว้เนาะ เอ่อ ไม่มีค่ะ ไม่มีไอ้นี่นะ อันนี้สีเขียวนะ สีเขียวนะจ๊ะ แม่อย่าไปทักหามิจฉาชีพนะ มิจฉาชีพไม่ได้นะ สวัสดีนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย คนดูนะ สวยมากขอบคุณค่ะ ฟิลเตอร์แม่ ฟิลเตอร์ น้ำหนัก น้ำหนักยังไม่ขึ้นเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ด้อมนี้เป็นด้อมที่ไม่มีค่าใช้จ่าย หนูเปิดเป็นด้อมที่หนึ่งเลยนะ เดี๋ยวหนูบอกแอดมินว่าเปิดเป็นด้อมที่หนึ่งเลย เปิดเป็นด้อมที่หนึ่งเลย แล้วก็เป็นด้อมที่หนูดูแลเองนะจ๊ะ วันนี้มีตัวเน้นเม็ดเดียวให้นะจ๊ะ เม็ดเดียวนะ ตัวเน้นเม็ดเดียวให้ ใครหลอกหนึ่งร้อยคนนะ หนูขอรับหนึ่งร้อยคน พอเต็มหนึ่งร้อยคนหนูจะปิดไลฟ์เลย โอเคไหม ยังไม่มีสามีเดี๋ยวเลขเคลื่อน <laughs> ขอยังไม่มีสามีเดี๋ยวเลขเคลื่อนนะคะ ขอตั้งใจสวดมนต์ มูเตลูเพิ่มพลังให้ตัวเองก่อนได้ไหม ขอตั้งใจแบบว่าเอาเวลานั่งสมาธิทุกทุกวันเนี่ยนะ นั่งสมาธิสวดมนต์ก่อนนอน เพิ่มพลังให้ตัวเองทำบุญทำทาน สร้างบุญสร้างกุศลให้ตัวเอง เพิ่มพลังให้ตัวเองอยากกลับมาเป็นคนปังในปีสองห้าหกสี่ สิบเอ็ดงวดติดอีกนะคะ ขอขอกลับมาเป็นคนนั้นก่อนนะ ส่วนใครที่แบบว่าอยากให้หนูมีผัวอยากให้กลับไปคืนดีกัน หรือว่าสงสารเขา ถ้าใครที่แบบว่าสงสารเขาก็แนะนำสามารถ รับเขาไปเป็นผัวต่อได้เลยนะคะ <laughs> หรือว่า อยากเออถ้าใครแบบว่าอยากให้กลับไปคืนดีกันอะไรเงี้ยอันนี้หนูไม่รู้เรื่องของอนาคตเนาะส่วนตัวตอนนี้ก็คือหนูขอหนูขอโฟกัสกับการทำงานของหนูขายของของหนู ได้ หาเงินให้ลูกหนูนะคะผู้ใดดีโตนเขาก็เอาเอาเขาไปเป็นผัวได้จ้าเพราะว่าอย่างจ้า ยังเป็นแม่ยกลิเกอยู่ไหมไม่ได้ดูลิเกเลยค่ะช่วงนี้หลงรักพี่ไอซ์ซันชายมากนะคะ <laughs> ฟังเพลงเขามาตั้งแต่เด็ก อ้าวไม่รู้เรื่องเลยไม่เป็นไรเข้าเข้าด้อมไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะได้อีกห้าสิบคนนะเข้าด้อมไม่มีค่าใช้จ่ายใครจะเข้าทักได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายด้อมนี้เป็นด้อมที่หนูดูแลเองด้อมเก่าๆนะคะมันโดนปิดไปโดยมิจฉาชีพมาบินเนาะด้อมนี้เป็นด้อมใหม่นะคะหนูดูแลเองแล้วก็ เป็นด้อมใหม่ที่หนูดูแลเองแล้วก็เป็นด้อมที่ที่หนูวางแนวทางเองอยู่ได้ตลอดชีพเลยนะคะถ้าโดนลบโดนอะไรทักหาน้องแอดได้เลยใครยังไม่ได้เข้าทักตรงนี้นะคะได้อีกห้าสิบท่านนะด้อมคืออะไรด้อมคือกลุ่มค่ะ กลุ่มในสีเขียว รอแป๊บนึงนะน้องกำลังไล่ตอบนะคะขอบคุณขอบคุณของขวัญทุกชิ้นเลยขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่กวางน้องโอเคมากพี่กวางพี่กวางน้องโอเคมาก พี่กวางจ๋าน้องโอเคมาก พี่กวางน้องน้องพี่กวางทักหาน้องได้นะน้องติดตามพี่กวางกลับแล้วพี่กวางน้องโอเคมากพี่กวางน้องขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ หนูจะเดินสายไปทำบุญที่ไหนจริงๆ plan อาทิตย์นี้จะไปพระธาตุล่าหนองแล้วก็จะมีไปคำชะโนดแล้วก็จะมีไปปู่อือลือค่ะแล้วก็จะไปไหว้ปู่นิลการใช่ไหมคะที่อยู่ที่กาญจนบุรีที่เป็นองค์สีดำ แล้วก็จะมีไปตำหนักอาจารย์นอตตี้ plan จะไปเยอะมากแต่เดี๋ยวจะลงโปรแกรมว่าจะไปที่ไหนวันไหนเนาะเผื่อเราจะได้ไปเจอกันไปมูด้วยกันไปขอหอวยพร้อมกัน <laughs> ไปขอหอวยพร้อมกันนะคะ <laughs> ใครยังไม่ได้เข้าด้อมนะคะมาตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะไม่มีค่าใช้จ่ายจ้ะแม่จ๋าเป็นด้อมที่หนูดูแลเองกาญจนบุรีไปวันไหนหนูว่ากาญจนบุรีน่าจะเป็นต้นเดือนหน้าค่ะต้นเดือนหน้าน่าจะเป็นไปกาญจนบุรีค่ะ ผมต่อจ้ะแม่ผมต่อรอแป๊บนึงนะน้องกำลังไล่ตอบใช่แล้วค่ะหนูเลิกกับสามีแล้วค่ะ